ข้อคิดหนุนใจ
เรารู้จักพระเจ้าและทราบถึงพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรารู้จักพระเจ้าได้อย่างไร เราจะเข้าใจและรู้จักโลกที่เราอยู่นี้ได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามาจากไหนและทำไมเราถึงเกิดมา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าชีวิตของเราจะดำเนินไปทางไหน คำตอบของคำถามเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำลึก พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์เองและทรงเผยให้เราเห็นถึงแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตแก่เรา หน้าที่ของเราคือ เชื่อฟังและทำตาม พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ครั้งแล้วครั้งเล่าว่า พระเจ้าทรงสื่อสารกับคนของพระองค์อย่างเฉพาะเจาะจง ทั้งเนื้อหาและเวลา ในบางกรณีเช่น กรณีของโมเสส พระองค์ตรัสให้ได้ยินผ่านพุ่มไม้ที่มีไฟลุกโชน แต่บางครั้งพระองค์ก็ตรัสผ่านความฝันหรือนิมิต หรือผ่านสิ่งอื่นๆโดยทางอ้อม ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด พระเจ้าทรงตรัสกับคนของพระองค์ เพื่อเปิดเผยแผนการของพระองค์ต่อเราและต่อมวลมนุษยชาติ พระองค์ทรงเปิดเผยแผนการของพระองค์ให้เรารู้ เพราะพระองค์ทรงรักเรา ในพันธสัญญาเดิม องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสผ่านผู้เผยพระวจนะ และตรัสผ่านพระเยซูคริสต์และสาวกของพระองค์ในพันธสัญญาใหม่ ผู้เขียนพระคัมภีร์ได้เตือนผู้อ่านตลอดทั้งเล่มว่า เราจะต้องไม่เพิ่มเติมหรือตัดทอนพระวจนะของพระเจ้า พระเจ้าทรงมอบและทรงรักษาพระวจนะของพระองค์ เพื่อเราจะได้พึ่งพาพระคำของพระองค์ และให้พระคำนำชีวิตของเราเข้าสู่ความจริงทั้งมวล และเพื่อให้เป็นไปตามแผนการอันดีของพระองค์ ดังนั้น คริสเตียนจึงเคารพยำเกรงพระวจนะของพระเจ้า และให้พระคำของพระองค์นำความเชื่อและการกระทำทั้งสิ้น
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่